สวัสดีครับพบกับช anel ของ Power 9 ฮะวันนี้ก็ เช่นเคยมีตอบโจทย์น้องๆด้วยหลายๆท่านนะที่เป็นมือใหม่ที่สอบถามเข้ามานะเกี่ยวกับการโยกนะฮะโยก ไม่ใช่โยกงั้นโยก กีตาร์นะฮะโยกก็คือโยกคันโยกนั่นเองวันนี้เราจะมาดู คันโยกที่รูปแบบแตกต่างกันไปนะฮะมีเอาเท่าที่ผมมีก็แล้วกันนะ <laughs> รูปแบบมันจะแตกต่างกันยิ่งมีอีกหลายตัวที่เป็นแบบใส่คันโยกได้แต่มันก็คล้ายๆกันเอาที่มันแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนดีกว่านะฮะก็มี เดี๋ยวมาดูกันที่คลิปก็แล้วกันผมจะแนะนำไปด้วยนะฮะตอนนี้ที่ถ่ายไปเมื่อเบื้องต้นก็ตอนนี้เอามาลองสัก6ตัวนะฮะที่เป็นสามารถใส่คันโยกได้นะฮะก็โยกได้ ในเบื้องต้นที่ไม่ใช่ fixed bridge นั่นเองนะมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแต่ละตัวว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงแล้วชื่อเขาเรียกมันเป็นยังไงบ้างนะฮะมา โอเคเข้ามาตัวแรกกันเลยนะฮะตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นคันโยกแบบ Floydrose นะฮะ Floydrose ก็คือยี่ห้อของเขานั่นเองนะฮะยี่ห้อที่ทำตัวหย่องนั่นเองนะฮะหย่องก็จะเขียนว่า Floydrose นะฮะตรงนี้มันก็จะมี under Floydrose อะไรประมาณนั้นแต่ว่าตัวนี้เป็นถ้าเขียนว่า Floydrose ก็คือ Floydrose แท้ๆของตัวหลักของมันนะประมาณนั้นตัว Floydrose นี่ก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรแต่ตัวนี้เป็นรุ่นของ PRSSE Torero หรือว่ารุ่นอื่นๆคล้ายๆกันก็จะ เป็นแบบนี้นะเป็นหัวเกลียวนะก็คือมีเกลียวอยู่ นี้ เราก็สามารถล็อกด้วยเกลียวได้นะฮะ ตัวนี้ก็มีตัวล็อกของมันอยู่จะไม่หลุดของแก๊งเวลาเราใส่แล้วก็หมุนเข้าไปเลยเสียบเข้าไป ปึ๊บเขาแล้วแล้วก็หมุนเกลียวฮะ นี่แบบนี้หมุนเกลียว ก็จะตั้งแบบไหนก็ได้ตั้งให้มันอยู่ข้างหลังหรือว่าอยู่ด้านหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ได้แบบนี้ เวลาโยกก็โยกแบบนี้ อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าเรามาโยกกันว่า แต่ละตัวมันจะโยกได้มากแค่ไหนประมาณดีกว่าก็คือผมก็โยกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะมาลองดูกันก็ ตัวนี้เป็น Floydrose นะฮะ Floydrose สำหรับน้องมือใหม่จะได้มีข้อมูลนะฮะว่า Floydrose คืออะไรไอ้นี่คืออะไรไอ้นั่นคืออะไรอ่ะต่อไปมาอีกใกล้ตัวเลย นี่ ตัวนี้ก็ เป็นงาน แบบคันโยกแต่ว่าคนละยี่ห้อกันนะฮะก็คือเป็นยี่ห้อน่าจะเป็น อ่านว่า Karler Karler Extreme ประมาณนั้นนะฮะตัวนี้ก็คือพัฒนาด้วย น่าจะเป็นตัวของ Kerry King นะฮะก็คือมือกีตาร์วง Slayer นั่นเองฮะเป็นคนแบบช่วยการพัฒนาไม่แน่ใจนะแต่ผมเดา <laughs> โอเคประมาณนั้นก็คือก็จะเป็นคันโยกแบบนี้หน้าตาจะแตกต่างกันไปฮะก็คือเราสามารถเปลี่ยน ช่องมันได้นี่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ก็ได้ใส่นี้ก็ได้ฮะก็คือตัวนี้ก็คือหมุนเกลียวเข้าไปเฉยๆนั่นเองฮะ หมุนเกลียวเข้าไปอันนี้หมุนไปเรียบร้อยแล้วโอ้หมุนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมฮะหมุนแล้วก็ถอดออกเราก็มาใส่ช่องนี้ได้นี่ แต่ว่าต้องไปขยายไว้นิดนึงใส่ก้านเล็กก้านใหญ่มันสามารถทำได้นะ มันเป็นช่องคันโยกเหมือนกันจริงก็ควรจะใส่ตรงนี้แหละมันอยู่ในช่องระหว่างช่องสาย1กับสาย2แบบนี้เขาเรียกว่า เป็น bridge หย่องแบบ Karler นะฮะ Karler มั้ง ประมาณนั้นเรียกผิดก็ขออภัยฮะมันก็โยกได้แบบนี้เหมือนกันอ๋อตัวนี้ผมล็อกมันอยู่ ล็อกด้วยหกเหลี่ยมเล็กนะฮะมันสามารถล็อกให้เป็น fixed bridge ได้ฮะตอนนี้ผมล็อกมันอยู่เดี๋ยวเราค่อยมาคลายกันแล้วค่อยมาโยกกันดูว่าเป็นยังไงตัวนี้ Karler หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะสำหรับคนที่รู้จักมือกีตาร์วง Slayer ก็เขาเป็น เหมือนกับเป็นผู้พัฒนาร่วมกันมั้งนี้เดาเอา <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น จากนั้นมา ปกติที่เราเห็นกันทั่วๆไป ก็จะเป็น แบบนี้ฮะ เป็นหย่องแบบของผู้ Strat ทั่วไปแบบนี้นะฮะหย่อง Strat ที่ใส่คันโยกได้เหมือนกันก็จะเป็นเกลียวเหมือนกันนะฮะเกลียว หมุนเข้าไป ปึ๊บ พวกนี้เขาก็จะไม่ค่อยทำไว้เพื่อโยกมากเหมือนกับ ชุดของ Floydrose หรือ Karler ประมาณนะฮะก็คือเอาไว้แบบ โยกนิดๆหน่อยๆแบบสไตล์แบบว่าคนที่เล่นแบบ สไตล์เพลงก็ต่างกันไปประมาณนะฮะก็คือโยกให้มันแบบมีอารมณ์ อะไรประมาณนั้นตัวนี้ก็ใส่เกลียวเข้าไปเฉยๆนะฮะสำหรับคนที่น่าจะเคยเห็นทรง Strat กันเป็นเรื่องปกตินะฮะที่มีรูใส่คันโยกได้นะนี่ก็ทรง Strat จะเป็นกีตาร์ที่เป็น อะไรนะตัวนี้เป็น Squier นะแต่ผมเปลี่ยนคอให้มันเป็น ทรงเดียวกับ PRS <laughs> โอเค ไปข้าม จากนั้นก็มาต่อกัน ที่ ตัวนี้โหหนักหน่อย อันนี้ก็เป็นคันโยกอีกรูปแบบหนึ่ง ของ PRS นั่นเองนะฮะตัว PRS ก็เขามีรูปแบบของคันโยกที่เป็น เอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็คือไม่มีเกลียวฮะรูไม่มีเกลียวหัวเป็นแบบนี้เลยด้านๆ ก็คือไม่มีเกลียวอะไรเลยเสียบเข้าไปเฉยๆฮะนี่ เปิดข้างในมันก็จะเป็นเหมือนกับตัว พลาสติกเอาไว้ดูดนะฮะดูดมันก็ให้มันไม่หลุดนั่นเอง ตัวนี้ก็เช่นกันนะฮะโยกก็คล้ายๆกับ Strat แต่ก็ โยกไปด้านหลังไม่ได้ โยกด้านหลังไม่ได้โยกมาด้านหน้าได้อย่างเดียวด้วยด้านหลังมันก็จะติดแล้วฮะเพราะว่ามันไม่มีที่เขาขุดไว้ด้านหลังเหมือนกันนะประมาณนี้ก็จริงๆก็คล้ายๆกับ Strat นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูว่ามันโยกแล้วมีความแตกต่างหรือเปล่าตัวนี้เป็น PRS SE Atom 24 นะฮะเป็น 35 ปี Anniversary นะเดี๋ยวมาลองดู อีกตัวหนึ่งเดินไกลนิดนึง อีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะสำหรับ คันโยกตัวนี้เป็น Gotho นะฮะคันโยกของ Gotho ก็คือ Gotho ทำหลายอย่างนะฮะทำทั้งปิกอัพทั้งทำ volume ทั้งทำทุกอย่าง หลายอย่างมีลูกบิดอะไรประมาณนั้นหมดนะฮะนี่ก็ตัวนี้ มันก็จะมีความแตกต่างกับ Floydrose อยู่นิดนึงนะฮะก็คือตรงว่าตัวนี้ก็มีแป้นที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ไม่มีเกลียวเช่นกันมีหัวแบบถากๆนิดหน่อยแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย มันก็จะดูดเหมือนกันฮะดูดเข้าไปเนี่ยกดเข้าไปหน่อย ดูดเหมือนกัน มันก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาลองดูว่า ลองมาดูว่า อะไรจะโยกได้เสียงเป็นยังไงนะฮะมาเดี๋ยวเรามาลองกันแต่ละตัวเลยผมก็โยกไม่ค่อยเก่ง <laughs> ทำ harmonic อะไรไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะโยกได้แบบไหนกันบ้างนะฮะมาไปเลย ลืมตัวนึงฮะตัวนี้เป็นกีตาร์ทรงหัวตัดที่ผม ประกอบขึ้นเองนะฮะก็ มันก็ปีคันโยกด้วยอันนี้ที่ถ่ายไปเมื่อกี้ก็เป็นหัวแบบนี้แล้วก็มี บากอยู่หน่อยนึงแล้วฮะเสียบเข้าไปเฉยๆเลย ปึ๊บล็อกได้เลยฮะ นี่ก็โยกได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองโยกกันดูฮะกับตัวนี้ด้วยนะครับมี1 2 3 4 5 6 6ตัวนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันมา